วันนี้มาพบกับช่อง Noofluk Sula Channel นะคะผม
เราจะเริ่มรันเลยนะคะ
วันนี้
มีเท่าไหร่เท่านั้นก่อนนะคะ
เป็น วัน สังเกตการสอน
ผู้เข้าเซตเข้าเซตนะคะ
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การสอนในวัน ที่ 3 ประจำวันที่ 4 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันพุธนะครับวันนี้จะเป็นวันที่มาฝึก ประสบการณ์ทั้งหมด 3 วิชาด้วยกัน ซึ่ง มันจะมีสังเกตอยู่ตามนี้นะครับผม วิชาที่ 1 เป็นรายวิชาฟิสิกส์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้องที่ 4 วิชาที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้องที่ 1 และรายวิชาที่ 3 คือ STEM Economy ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับผม ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องที่
เบิกจินตนาการ
1 นะครับผม
เปิดโสตทัศนา
อาจจะมีการ
สุดสุภาพจิต ขอเชิญทุกท่านพบกับ
รบกวนในการ
มหาจิตตนาฏกรรม
ได้ยินเสียงตรงนี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า
สายธารแห่งชีวี
ในโรงเรียนเรามีการซ้อม
ระวิถี ถิ่นแม่สวย
สายทานแห่งชีวี คาราวิถีถิ่นเมืองแม่สวยของเรา ซึ่งเป็นการแสดงที่จะใช้ในงานแม่สวยเกมของเรานะครับผม
เข้าไปก่อน
วันนี้
วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับอีก 2 วัน
จะเป็นวันที่ผมจะต้อง
โรงเรียนปิดไม่ได้ซ้อมเนาะ
บอกว่า นี่เป็นการแต่งตัวอีก
ถ้าคนยังไม่ครบไม่ต้องซ้อมครับเสียเวลา
ประเภทหนึ่งของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับผม
เข้าร่มเลยเด็กๆกลางสนาม
นี่เป็น ชุดนักศึกษา อีกชุดหนึ่งของ
นักแสดงนะครับประกาศถึงนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโรงเรียนนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนี่เป็นชุดนักศึกษาชายแขนสั้นนะครับ
ขอความกรุณามาที่สนามในเวลานี้ด้วยครับ
วันนี้ จะบอกว่าการสังเกตการสอน ทั้งหมดจะมีตอนเช้าและตอนบ่าย แต่ว่าตอนเช้าจะมีการ
ตามข้อตกลงนะครับนักเรียน
ทำผ้าป่าสามัคคี
ทำดีเราก็ทำแค่แป๊บเดียว
เพื่อสมทบทุน
แบบนี้เห็นไหม
แม่สวยเกม
พอจังหวะที่
ใน โรงเรียนแม่สวยวิทยาคมของเรานะครับผม
สนาม ไม่มีแดด คนไม่พร้อม
ซึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอของเราก็คือ
ประกาศถึงนักเรียนนะครับทุกคน
ท่านพระมหาสุบรรณมหาคัมภีโร
ที่เป็นนักแสดงขอให้มารวมตัวกันที่
เจ้าคณะ อำเภอแม่สวยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงนะครับผม
กลางสนามในเวลานี้ด้วยนะครับ
ที่ให้เกียรติมา
ขออนุญาตใช้คำว่าเราทำงานกันเป็นทีมนะครับ
เป็นประธาน
ถ้าเธอไม่มา
ในพิธีฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับผม
งานมันก็รันต่อไม่ได้นะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะ
ซึ่งตัวผมเองก็ถือว่า เป็นบุญตามากๆในการ ทำบุญทอดผ้าป่าในเช้านี้นะครับผม ต่อมาก็ได้สังเกตในรายวิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้องที่ 4 จะเป็นการ
นักแสดงกลางสนามเข้าร่มก่อนก็ได้นะครับ
บรรยายความรู้และทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน
ร้อนนะ
จะ เน้นในการส่งงาน ก็ถือว่าเป็นการ สังเกตการสอนไปได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม ส่วนตอนบ่ายนั้นก็คือรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้องที่ 1 นะครับ ซึ่ง ได้ทำการสังเกตการสอน ซึ่งจะเป็นเรื่องการเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาฟิสิกส์โดยตรง จะเป็นเรื่องงานและพลังงานนะครับ สุดท้ายก็คือ การสังเกตการสอนในรายวิชา STEM Economy รายวิชาเพิ่มเติมของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องที่ 1 นะครับ จะเป็นการสังเกตประเภทที่ว่า นักเรียนในการ เรียนนั้น ได้ทำงานอย่างไร ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำบรรจุภัณฑ์ของนักเรียนนะครับผม ถือว่า ในวันนี้ภาพรวมของเราคือนักเรียนประพฤติดี และก็ทำให้งานประสบความสำเร็จไปด้วยดีในระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ถือว่า การงาน ในการเรียนนี้ก็คือ ดีเป็นอย่างมากเลยครับ ถ้าอย่างไร ก็ขอ จบการทำคลิปในวันนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม มีรถนิดหน่อยครับ โอเค ถ้ายังไงในวันนี้ก็ขอ จบการทำคลิปแต่เพียงเท่านี้ ส่วนการเรียนนั้นเดี๋ยวจะแปะท้ายคลิปว่าได้สังเกตอะไรบ้าง แต่ขอ อาศัยพระราชบัญญัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 เช่นเดิมนะครับ ซึ่งจะขอเป็นรูปภาพแทนนะครับวันนี้ ถือว่าวันนี้จะเป็นการ สังเกตในทางที่ดีครับผม เดี๋ยวจะขอแปะ การสังเกต ใน การเรียนนั้น ที่ท้ายคลิปนะครับผม ซึ่ง ผมเองหนูฟุก
4/2 คะ
โซล่า Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครูเวบอกว่าปล่อยแล้วเรายืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นลูกเรารู้อยู่ว่าต้องเข้าฉาก
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ